สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 31 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 31 วันนี้ก็คือ ถึงน้องวินจะไม่ได้มาแจมไลฟ์กับคนพี่ แต่น้องก็ยังมาเม้นทำให้เราชื่นใจกันได้อยู่ดีค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะ และแล้ววันนี้ก็มาถึง คือวันที่เราเฝ้ารอกันว่าคนน้องจะมาแจมไลฟ์กับคนพี่ไหม สรุปก็คือน้องไม่ได้มาแจมค่ะ แต่น้องมาเม้นจ้า นี่ค่ะที่น้องมาเม้น มีการเม้นแซวๆว่าตัวเองเป็นคนดูด้วยหนึ่งคน แหมอยากแจมด้วยแหละเนอะดูออกแล้วตอนที่คนพี่ให้แฟนๆขอเพลงกันเข้ามา แล้วจะเล่นให้ฟัง พอแฟนๆขอเพลงคนนั้นต้องเป็นเธอ คนน้องก็มาเม้นขอเพลงตัวเองด้วย มีการเม้นว่าคนนั้นต้องเป็นเธอบวกหนึ่งด้วยจ้า แหม ทั้งมาเม้นไลฟ์พี่ ทั้งขอเพลงตัวเองแบบเนียนๆ คงอยากให้พี่ร้องเพลงตัวเองเพื่อสื่อความหมายบางอย่างละสิ แม่รู้นะ ถึงไม่ได้มาแจมไลฟ์โดยตรง แต่ก็เหมือนมาอยู่ในไลฟ์ด้วยอยู่ดีเลยเนอะทุกคนเนอะแล้ววันนี้คนพี่ก็เลือกร้องเพลงคนนั้นต้องเป็นเธอเป็นเพลงแรกของไลฟ์วันนี้ด้วยจ้า แหม โปรโมทเพลงของแฟนแบบเนียนๆเชียวนะ พ่อวชิรวิทย์สุดหล่อ แล้วตอนก่อนที่คนพี่จะร้องคนพี่ก็มีอวยคนน้องไปหนึ่งกลุ่มค่ะทุกคน ไปฟังแฟนเขาอวยเพลงของแฟนกันนะคะ
คนนั้นต้องเป็นเธอใช่ไหม เพลงนี้นักร้องเขาร้องดีอยู่นะ คนนั้นต้องเป็นเธอนะครับผลงานนี้เป็นผลงานของนักร้องที่ฮอตที่สุด ในพศนี้นะครับผม วินเมทาวินครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะฮะ <coughs> ถึงท่อนฮุกพอนะ
เห็นไหมคะ มีการอวยแฟนแบบเนียนๆไปอีก แล้ววันนี้คนในวงการและคนใกล้ตัวไบรท์ก็คือมาเม้นกันเยอะมาก รวมทั้งพี่อีทด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวนะคะทุกคน ทำไมพี่ชมรู้สึกว่าเม้นของพี่อีทมันไม่ใช่พี่อีทล่ะคะ เพราะภาษาที่ใช้ มันดูแซวๆยังไงบอกไม่ถูกอะ หรือว่าเจ้าคนน้องจะเป็นคนใช้โทรศัพท์ของพี่อีทมาเม้นไลฟ์คนพี่กันแน่ นี่นะคะทุกคนนี่คือคอมเมนต์ที่พี่อีทเม้นในไลฟ์ของไบรท์วันนี้ค่ะ คนเป็นแม่จะเม้นออกแนวแซวๆลูกแบบนี้เหรอคะ พี่ชมว่ามันแปลกๆอยู่นะ แต่เอ๊ะ หรือว่าปกติพี่อีทจะชอบแซวน้องอย่างนี้อยู่แล้วอะ อันนี้ความจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ตามสัญชาตญาณของ shipper ที่ชอบผลิตกาวของพี่ชมมันบอกพี่ชมว่าพี่อีทไม่ได้เป็นคนเม้นแน่ๆค่ะ ทุกคนคิดเหมือนพี่ชมไหมคะ เพราะมันคล้ายๆกับตอนที่คนน้องชอบเม้นแซวๆคนพี่อะว่าไหมทุกคน แล้วตอนที่ไบรท์พูดถึงอาเมะน้องบอกว่าน้องรักได้ทีละตัว ถ้าเลี้ยงสองตัวเดี๋ยวรักไม่เท่ากัน ครับลูกครับ ขนาดแมวยังรักได้ทีละตัว แล้วแบบนี้ถ้ารักแฟนก็คงจะรักได้ทีละคนนะสิใช่ไหม วินครับ ได้ยินไหมลูก หนูได้ยินแบบนี้หนูก็สบายใจได้แล้วนะครับ ตอนนี้คนพี่เขารักหนูคนเดียวแน่ๆ เพราะพี่เขารักทีละหลายๆคนไม่ได้ครับ รักเดียวใจเดียวอะไรงี้ โอ้ยตอนนี้อีฉันอิจฉาทั้งอาเมะ อิจฉาทั้งลูกสะใภ้เลยล่ะค่ะทุกคน แล้ววันนี้หลังจากการไลฟ์น้องไบรท์มีทานหมูกระทะกับครอบครัวด้วยนะคะ และน้องก็อัพสตอรี่รูปหมูกระทะบนโต๊ะด้วย แล้วทุกคนดูแคปชั่นนะคะ ทำไมคำว่า Happy Birthday มันคุ้นๆน่ะ มันคล้ายๆกับคำว่า Happy Birthday ในสตอรี่ตอนที่น้องวินไปงานวันเกิดคุณพ่อเลยอะค่ะ ทำไมแคปชั่นมันคุ้นๆ มันคล้ายๆกันขนาดนี้อะทุกคน ไบรท์เป็นคนลงจริงๆใช่ไหมอะอ๋อ อ๋อ อ๋อ เป็นแฟนกันมันต้องคล้ายกันกระทั่งแคปชั่น คล้ายกันกระทั่งตัวหนังสืออะไรงี้หรอ โอ้ย เป็นแฟนกันก็ไม่ต้องคล้ายกันทุกอย่างก็ได้ครับ เพราะยิ่งคล้ายกัน คนในด้อมยิ่งจะกลายร่างเป็นโคนันกันหมดแล้วครับลูก ตอนนี้ชาวด้อมพากันสืบจนไม่ต้องหลับต้องนอนกันอีกแล้วล่ะค่ะ ค่ะ วันนี้ถึงน้องไม่ได้มาแจมไลฟ์กับคนพี่ แต่พวกเราก็ยังหวังค่ะ หวังว่าเขาจะอยู่ด้วยกันตอนจบไลฟ์ เพราะคนพี่เคยพูดว่าถ้าชวนมาทานข้าวกันก็อยากให้น้องมา แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องได้มาทานด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะคนน้องลงสตอรี่ IG หลังจากคนพี่ไลฟ์จบค่ะ คือเหมือนคนน้องจะอยู่กับเพื่อน และเหมือนมีไปตีกอล์ฟ แต่งานนี้ไม่รู้ว่าชาวด้อมโดนน้องแกงหรือเปล่านะคะ หรือว่าพวกเราจะโดนสับขาหลอกกันแน่ เพราะปกติน้องวินจะลงสตอรี่ก็คือน้องต้องกลับจากสถานที่นั้นๆแล้ว น้องถึงจะลง เพราะป้องกันการตามของซาแซง งั้นแสดงว่าเป็นไปได้ที่น้องจะไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่น้องลงสตอรี่ หรืออีกความหวังหนึ่งก็คือเขาอาจจะอยู่ด้วยกันในปาร์ตี้หลังจากทานหมูกระทะเป็นได้ แล้วพอดึกๆพี่ออฟกับนักกิ๊กก็ลงสตอรี่ตอนร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้ไบรท์ แต่ในสตอรี่ที่ลงก็ยังไม่มีน้องวินอยู่ดีค่ะ แต่ทุกคนคะ สังเกตในคลิปนี้ให้ดีๆนะคะ มันมีลูกโป่งกระต่าย มีทั้งต้นคริสต์มาสที่คนน้องบอกว่าอยากได้ด้วยนะ หรือว่าคนที่สั่งทุกอย่างมาตกแต่งในงานวันเกิดคนพี่ก็คือคนน้องอะ่ะ เพราะอะไรมันจะลงตัวเหมาะเจาะขนาดนั้น ของที่คนน้องชอบและอยากได้มันจะมาอยู่นี่ได้ไง ถ้าไม่ใช่คนที่อยากได้สั่งมาตกแต่งอะ ว่าไหมคะทุกคน พี่ชมว่าคนน้องต้องอยู่ด้วยแหละค่ะ แค่ไม่ออกสื่อเท่านั้น เพราะถ้าออกสื่อกันวันนี้มันจะอึกกระทึกครึกโครมกันจนเกินไป หรือว่าเขาเซอร์ไพรส์กันให้ของขวัญกันไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่อวยพรกันลง IG แล้วอะเพราะคนน้องอวยพี่ลง IG แต่คนพี่ก็ไม่ได้มากดไลค์หรือคอมเมนต์นะคะ น้องบอมที่เกิดวันนี้คนพี่ยังไปอวยไปเม้นใน IG เลยอะแล้วคนน้องทั้งอวยทั้งแท็กหาคนพี่ เป็นไปไม่ได้ที่คนพี่จะไม่เห็น พี่ชมว่าเขาต้องมีขอบคุณกันส่วนตัวแล้วแน่ๆเลยล่ะค่ะทุกคน เพราะที่คนพี่ไม่เม้นตอบอาจจะกลัวมีโมเมนต์มากกว่า เพราะน้องรู้ว่าพวกเรากำลังจับจ้องและรอขยี้กันอยู่ เลยเซอร์ไพรส์กันแบบ2ต่อ2ไปเรียบร้อยแล้วอะไรงี้ ถึงจะไม่ไลฟ์ไม่เม้นไม่แจมไลฟ์แต่พวกเราชาวด้อมก็ไม่ยอมแพ้หรอกค่ะ ศรัทธายืนหนึ่งมากๆเหมือนเดิมก็คือ สิ่งที่ไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มี ไม่พูดไม่ใช่ว่าจะไม่คิด ไม่ถ่ายลงไม่ได้แปลว่าจะไม่อยู่ด้วยกันจริงไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมขอแสดงความยินดีกับลูกด้วยนะคะ เพราะวันนี้คนดูไลฟ์ของน้องเยอะมาก คนดูเกือบ 200,000 แน่ทุกคน ลูกเราฮอตจริงๆค่ะ หัวอกคนเป็นแม่เห็นแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจดีใจจริงๆค่ะ ที่น้องมีคนรักและเอ็นดูมากมายขนาดนี้ ไบร์ทครับ หนูเห็นไหมลูกว่ามีคนรักหนูมากมายขนาดไหน ขอให้หนูมีคนรักเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับลูก ขอให้หนูมีความสุข ขอให้หนูมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะตลอดปีและตลอดไปเลยนะครับ สุดหล่อของแม่ เอาล่ะค่ะ วันนี้ถึงจะไม่มีโมเมนต์แรงๆกระแทกใจอย่างที่เราหวังกันเอาไว้ แต่หัวใจ shipper อย่างเราก็ไม่หวั่นหรอกค่ะ เพราะเรือของพวกเราล่มกันออกจะบ่อย แต่พวกเราก็กู้เรือกลับมาได้ใหม่ทุกครั้ง ยังคงศรัทธายืนหนึ่งค่ะ ว่าจะต้องมี EDM ที่พวกเราไม่เห็นกันอยู่อย่างแน่นอน ใครที่คิดและศรัทธาเหมือนพี่ชมเราคือพวกเดียวกันค่ะ เพราะงั้นเรามารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อรอวันที่จะมีโมเมนต์มาให้พวกเราได้ชุ่มฉ่ำหัวใจกันอีกนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไปพักผ่อนเพื่อเก็บแรงไว้หวีดโมเมนต์กันต่อในคลิปหน้าดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ